ย้ายกับมิตรพัดลม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายและก็ FC สาวน้อยที่เคารพรักสุขุสุคนครับพี่น้อง ขณะนี้เวลา
อันนี้เวลา 15:35 นาที
15:35 นาที
15 นาฬิกา
ต้องหาตัวช่วยนะครับ
35 นาที
ลุงตู่หากำฮอดตอนประมาณบ่าย 3 โมงพี่น้อง มาจากพุ่นตี 3แวะปั๊มอยู่เทื่อนึงบัดนี้ จอดนอนอยู่สามรอบ
นี่ไม่ต้องนอน
ป๋าพงกับป๋ายุทธนี่มารวดเดียวฮอด โอ้
ฮอด
เก่งเก่งเก่ง
บ่ได้ยานเหย้า
บ่ได้ครับ เพราะว่าขี่รถแล้วคิดฮอดแต่ FC แฟนคลับว่าลุงตู่ถ้าเหนื่อยก็จอดนอนนะ ซั่นได๋ ว่าไม่บ่ไหวเลยพี่น้อง คือสิหลับในอยู่เลยนะเบิ่งว่า จอดนอน งานฉลองอันนี้เด้ ฉลองศาลา จอดนอนอย่างเดียวครับ สามรอบก็สิฮอด มาฮอดนี่ก็บ่าย 3 โมง เอาของลงเลยพี่น้อง มื้อแลงก็สินอนนี่เลยพี่น้องเอ้ย วันนี้วันที่ 14 ครับ ตรงกับวันจันทร์เด้อ เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2563 ครับ วันนี้ครับ ขณะนี้เวลาบ่าย 3 โมง อะไรนะ ที่เพิ่นบอกเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ตอนนี้ยังสะลึมสะลืออยู่ครับ คือสิหลับเดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวอันย่านบ่ได้คลิปว่าจะถ่ายทอดสด ผัดมันสิโดนโพดนะพี่น้อง เอาจัก 10 นาทีก่อนสิไปหาหลับหานอนแล้ว เมื่อยหลายเมื่อยแฮงครับพี่น้อง เบิ่งสภาพแม่บุญจักหน่อยนะครับ แม่บุญมาถึงนี่กี่โมงกี่ยามนี่
กี่โมงไม่ดูนาฬิกา
6 โมงเช้าเหรอ
6 โมงเช้าอะไร
เห็นเลยลุงพงว่าไม่ได้หลับได้นอนเลย จวดเดียวถึงเลย
ก็จริง แกไม่ง่วง แกว่าท่านเหมือนจะง่วงแต่ไม่ง่วง
แล้วนั่งเป็นเพื่อนเขาไหมนี่
นั่งสิ ก็แม่ดูตาสิเนี่ย ถ้าจะว่าจะหลับสักหน่อยก็กลัวตอนคืนนอนไม่หลับ
โอ้ แสดงว่าจะไม่นอนเลย มาถึงนี่ก็ทำงานต่อเลยบอก
ก็ไปนู่นไง แวะไปทำต่อทะเบียนรถคันนี้ด้วย
เหรอ
ที่ขนส่งภูเขียว
โอ้ สุดยอด สุดยอด สุดยอด
คนเกินไปกี่วันไม่รู้ เขาปรับ 14 บาท
เหรอ
ต่อภาษีกับ พรบ. ธรรมดา 1,350 เขาเอา 1,364 บาท
วันนี้ทำกับข้าวไปวันนี้
เนี่ยค่ะ ทำต้มเส้น แม่นุ้ยกำลังปรุง
นึ่งข้าวเนาะ นึ่งข้าวทำกับข้าวให้ทีมงานเนาะ
จ้ะ
ครับ วันนี้ทำอะไรกินครับ
ทำต้มก๋วยจั๊บญวนค่ะ
ก๋วยจั๊บญวน
ค่ะ
ได้นึ่งข้าวไหมครับวันนี้ ไม่ได้นึ่ง
ไม่นึ่งค่ะ
โอ้
พอดีเราไม่ได้แช่ข้าวลุงตู่
โอ้
จ้า มันเป็นเด็กเส้น แล้วก็ว่าไม่ได้ลูกไม่หนักเท่าไหร่ กินอย่างนี้ก็คงอยู่ได้
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
โอ้
อร่อย อร่อยอยู่
มันเป็นยังไงก๋วยจั๊บมันมีเส้นไหมเนี่ย
มีเส้นค่ะ เรากินแล้วเราก็มีเส้นมีสายลุงตู่
โอ้ พนักงานใหม่แล้วครับนี่
ค่ะ
พนักงานใหม่แล้ว
ใหม่ค่ะ
เพิ่งมาเหรอ ไม่ค่อยได้เห็นหน้าเห็นตาเลย
ไม่คุ้นหน้าใช่ไหม งานเด็กฝึกงาน
เด็กฝึกงานเหรอ เออ เออ
คุณน่ะ
โอ้ เครื่องครัวเครื่องอะไรก็ลงเตรียมพร้อมนะพี่น้องเอ้ย
ไม่กินกินไหม
ส้มตำขนมจีนเพียบครับ ผู้ใดอยากกิน
กำลังจะ
ตำบักหุ่ง
กำลัง
มาเด้อ
กินไหม กินด้วยไหม
นัวๆ เด้อ กินด้วยอยู่
ลุงตู่กินด้วยเนาะนี่
เราจะนอนแล้ว
ตำ เออ
โอ้ มื้อนี้มีน้ำมาให้พร้อมครับ 30 ถังครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ ครับ สุดยอด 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 อ้าว ไปไสแล้วเนี่ย คนเฝ้าอันรถไปไสแล้ว ก็เห็นแต่รถไปเลย <laughs> เลยกาเลย มาพร้อมกันไหมเนี่ย ฮะ
อยากเล่นนั่นน่ะ
อะไรนะ
อยากเล่นอันนั้นน่ะ
อยากเล่นอะไรเหรอ เนี่ยนะ อ๋อ อย่าเล่นเลย เดี๋ยวของมันจะขาด <laughs> แข่งไหม เดี๋ยวจะจ้างให้กับแม่ยายนุ้ยสองคน
เอา เล่นไม่ได้ เวียนหัว
ขึ้นไปเล่น จะจ้างให้ เออ
นี่นะว่ายังก่อน ไปแต่มามันลงไปข้ามปาดแล้วขอบ
โอ้ย สะลึมสะลืออยู่ มื้อนี้กินแบรนด์ไปสองขวดนะพี่น้อง กาแฟกระป๋องหนึ่ง เอ็มร้อยขวดหนึ่ง ลิโพขวดหนึ่ง บ่อยู่ครับ หลับอย่างเดียว สามรอบก่อนสิฮอด ตอนนี้ก็
มันเกิน กินเกิน
ตอนนี้ก็ไอ้รถเวทีก็หากะเห็นมาฮอดสามคันพี่น้อง เวทีเครื่องเสียงมาถึงสามคัน รถบัสนี่ เมื่อเช้านี่พูดผิดนะ เมื่อเช้านี่เดินทางมาสี่คันรถบัสครับ เพราะว่าอีกคันหนึ่งน่ะ เพิ่นเดินทางก่อนแล้วเพิ่นจะไปแสดงกันอะไรนะ มินิคอนเสิร์ตอยู่ที่ชุมแพนะ ตอนนี้สี่คันก็มาถึงเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนเจ๊กรกับอึกป้อนี่ครับ เพิ่นจะไปใส่หลังคารถ บอสให้ไปใส่หลังคารถอยู่บ้านไผ่ครับ สงสัยจะมาพรุ่งนี้ครับ
นึกว่าอยู่ใกล้แม่ ถ้วยเขาข้าวสารไม่ได้เปียกกันเด้
โทรไป โทรไปหรือยัง
อยู่ใกล้บ่พ่อ อยู่ใกล้บ้านซ้อบ่
โอ้ ใกล้ใกล้ โทรไปเขาเดียวทันทัน
นั่นแหละ ถ้วยอึ้งเปามาให้เปียงมาใส่ในรถเขาเนี่ย ก็บ่ต้องขี่รถ
มันเข้าไปในซอยมันบ่ได้เหรอ เข้าไปในซอยบ้านเขาบ่ได้
โทรหาซ้อ
อืม
ลองถามดิว่ารถอึ้งเปาใส่มาได้บ่
ไปโทรหาซ้อ
เจ้าที่ละโทร
บอกว่าเขาไปต่อราคา เขาจะบ่ต้องแล่นไป
เครื่องลงเครื่องเล่นก็มาตั้งเตรียมพร้อมแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งกันพี่น้อง อันนี้ห้องยังสไลเดอร์บ่ครับนี่ เด้งดึง มันไม่สไลเดอร์ สไลเดอร์เป็นจังไง โอ้ อันนี้ห้องเด้งดึงเนาะ บัตรจักบาทครับเนี่ยครับ
บัตรละ 20
บัตรละ 20 บาทครับ กับ 20 บาทอันเดียวกันบ่ครับ อันไหนแพงกว่ากันครับ เท่ากัน <laughs> เออ เด้งดึง เด้งดึงคืออะไร คันเด้งดึงนี่คิดว่าจะน้องนี่หน้ากับน้องลำเพิ่นมากเลยนะครับ เด้งดึงนี่เด็กน้อยนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นสไลเดอร์ครับ สไลเดอร์ต้องเป่าลมเขาก่อนครับ มันถึงจะเล่นได้ครับ อันนี้จะเป็นรูปหยังครับเนี่ยครับ
รูปนกยูง
รูปนกยูง สไลเดอร์รูปนกยูงครับ เฮ้อ เพลงมาก อันนี้สิเป็นอย่างนะ เกมปาปัก ปาไม่ปัก ให้ปาใหม่ ปักตุ๊กตารับตุ๊กตา ปักลูกอมรับลูกอม ติดเส้นไม่ได้ โอ้ บัตรจักบาทครับนี่ครับ
9 บาทค่ะ
20 บาท <laughs> 20 บาทได้อยู่ป่ะครับ โอ้ ตุ๊กตามีตัวงามนะครับ ตัว 20 บาทนะครับ อันนี้เขาฮ้องว่าเกมปาปัก อันนี้จะเป็นเกมปาโป่งนะครับ โอ้ มันบ่คือกันนะพี่น้อง ปาปักกับปาโป่ง ปาโป่งมันสิมีอัน เพิ่นสิเป่าลูกโป่งใส่หม่องนี้ครับ นะครับ อันนี้จะเป็นปาโป่ง ส่วนอันนี้จะเป็นเกมโยนลูกบอลลงหลุม โอ้ บรรยากาศครับ ร้านห้องอาหารก็มา มื้อนี้ยกโซดบ่มาบ่ คือบ่เห็นมื้อนี้ยกโซดครับ โอ้ ร้านค้าร้านขายก็กำลังมาเริ่มทยอยนะครับ แต่ว่างานพรุ่งนี้จะทำการแสดง แต่ว่าทีมงานพ่อค้าแม่ขายเพิ่นมาเตรียมการไว้ก่อนนะพี่น้อง นี่นะครับ อันนี้เกมจับลูกโป่ง 10 บาทครับนี่ แลกตุ๊กตาครับนะครับ อันนี้เกมอย่างยิงกระป๋อง ขว้างกระป๋องกันครับ <laughs> แลกตุ๊กตาให้กันครับ แล้วก็ตอนนั้นก็จะเป็นยิงปืนครับนะครับ ยิงปืน จะเป็นยิงปืน บริการครับ เป็นตำนานบ่ครับนี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวนี่
จ้า ตำนาน
ก๋วยเตี๋ยวลูกพ่อแลภูเขียวนี่ครับ
จ้า
เป็นตำนานบ่ครับ สูตรเจ้าของเองเลยบ่ครับ
เจ้าของเองเลย
โอ้ ลูกชิ้นหยังนี่ครับ
ชิ้นหมูค่ะ
ลูกชิ้นแล้วไม่มีแต่หมูอย่างเดียว
หมูอย่างเดียว
โอ้ สุดยอด มื้อแลงมาลองชิมเบิ่งพี่น้องนี่
เอง
รายการ รายการ
เจ้าของเอง
สุดยอด สุดยอด สุดยอดครับ ตั้งโต๊ะเรียบร้อยแล้วครับ นะครับ ส่วนในศาลานี่ก็น้องนางหางเครื่องเพิ่นก็จะมานอนพักผ่อนครับพี่น้อง มาผ่อนใส่มื้อแลงสินอนนี่แหละมื้อแลงนะครับ <laughs> เบิ่งนะครับพี่น้อง แขนลุงตู่จะมีแต่ตุ่มครับเนี่ย ไปกรุงเทพฯ 4-5 มื้อมานี่ โอ้ย ปาดตุ่มลูกเอด ตุ่มแดงๆ นะ เป็นจุดเป็นจุดพี่น้อง โอ้ มีสระน้ำด้วยในวัดนะครับพี่น้อง คักนะ ต้นไม้ร่มเย็นอยู่ อ่ะ ตามมาพี่น้อง ไปเบิ่งหม่องต่อไปครับ อันนี้ก็ไก่ย่างส้มตำกำลังเริ่มแล้วครับ เจ้าเก่าแล้ว <laughs> แสดงว่าแซ่บด้วยดิ เจ้าเก่า เจ้าเก่านะครับ
เจ้าเก่านั่นแหละ เอาปีกไก่ยังงั้นไลฟ์สดอยู่เนาะ พระเอกหมอลำ
แม่นบ่ <laughs> นิ้วพ่นคือเก่าครับพี่น้อง เมี้ยนอีกแล้วพี่น้อง <laughs> เอาคางเมี้ยนเลยไปนะครับ รายการ รายการ รายการครับนี่ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นขนมเบื้อง มื้อแลงก็สินอนตากหมอกตากยุงอยู่เนี่ย บ่ได้ไปไสดอกพี่น้อง
ครับ
หนาวบ่ครับ ทางนี้หนาวบ่ครับ
บ่หนาวครับ
อ้าว
ตอนนี้กำลังฮ้อน
อยู่ภูปานนี้แหม อันกลางคืนเป็นหนาวบ่ครับ มื้อแลง
อากาศกำลังดีครับ บ่ได้ห่มผ้าดอก
บ่ อ๋อ ยุงเนี่ย ยุงหลายบ่
ยุงบ่มีครับ
โอ้ สุดยอด สุดยอด สถานการณ์
เพราะว่าในวัดเฮ็ดบุญยุงบ่มี
ครับ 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 งานฉลองอุโบสถบ่ครับ เฮ้ย งานฉลอง
งานนั่นฉลองพัดยศครับ
อ๋อ งานฉลองพัดยศ งานฟรีเหรอครับนี่ครับ
แม่นครับ
อ๋อ มาเด้อพี่น้องเด้อ ฟรีครับ มาแลงนะครับ สิมีหม่องเบิ่งมันก็แคบอยู่แหละ คือน้อยนะ
นี่ครับ ถ้าใจรัก
เออ อันเฉพาะอาหาร อันหมอลำมันครึ่งหนึ่งแล้วครับนี่ <laughs> ฟ้าวมาตะเวนนะพี่น้องเอ้ย มาซ่าบ่มีหม่องนั่งนะครับนี่
อะไรได้
อันนี้เป็นกีฬาอะไรนะครับเนี่ย กีฬาอะไรครับเนี่ย เปียโน
กีฬาโดมิโนพ่อ
โดมิโน โอ้
เล่นขำๆ นี่
เออ เอา คือว่าจะไปตีวอลเลย์สิ ใครจะไปตีวอลเลย์นะ
เขาไปกันแล้ว
สนามไหน
เขาแซม รอด้วย
ไกลไหม ว่าจะไปถ่ายคลิปไกลอยู่บ่
ไม่จ้ะ ออกไปสามแยกเดินตรงไปนู่น
โอ้
มาแล้วจ้ะ
ว่าจะไปถ่ายคลิป เป็นโฆษกให้จักหน่อย ไกลบ่ครับ ผู้ใดเสื้อลายๆ นะครับ
ไปก็ไปแล้วเขาจะได้ยิ่งพ่อแหลม 2 โลเลย จะออกไปนี่ฮอดหน้าถนนใหญ่กับ 4 โลแล้ว
โอ้ ก็ได้หม่องนอนดีแท้นะพระเอก ท้าวอำมาตย์กันชัย <laughs> นามแฝงยายไล โอ้ คัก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  ถ่ายคลิปวิดีโอนี่ ถ่ายบ่ค่อยเป็นนะพี่น้องเอ้ย คันลุงตู่ถ่ายไปแล้วก็ อันซอยแนะนำซอยให้ได้ว่าเฮ็ดจังไดจังไดจังไดบอกนะพี่น้องเด้อ เพราะว่าอันถ่ายแต่วิดีโอโลด เคยถ่ายแต่อันถ่ายทอดสด แล้วถ่ายวิดีโอเฮ็ดบ่เป็นนะ อันนี้ก็ไปถามเพิ่นคร่าวๆ ว่าอันเฮาก็ถ่ายปุ๊บแล้วก็สต็อปไป แล้วก็จังซั่นจังซี่ เพิ่นก็แนะนำมาให้ ก็เฮ็ดไปตามเพิ่นนั่นแหละ คันมันบ่ดีจังไดก็แนะนำติ ให้ติเตือนให้เด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์เข้ามาให้ฟัง แนะนำเข้ามาครับพี่น้อง ไป รอหม่องต่อไปพี่น้องครับ ก๊อบแก๊บจะไปไหน ก๊อบแก๊บ ก๊อบแก๊บ ตีวอลเลย์ไหมนี่
ไปค่ะ
เหรอ ไป <laughs> เป็นการสายโหดสายตบครับเนี่ย ส่วนทางนี้ก็จะเป็นเดิ่นตั้งเวทีครับพี่น้อง เดิ่นก็ถือว่าก็บ่ใหญ่ปานใดครับ มันอยู่ได้คนประมาณละ 2,000 กว่าก็อยู่ดอกพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นดงเป็นศาลาเข้าไปข้างในอีกพร้อมอีกนะครับพี่น้อง ก็เวทีก็คือสิพอดีพุ่นครับ บังคับฟิตได้จักหน่อยก็หลังเวทีก็มีห้องนงห้องน้ำมาอย่างดีครับพี่น้อง ก็รถก็พอลงเวทีเสร็จก็คือได้ไปจอดทางนอกกับรถบัสพุ่นล่ะครับ เพราะว่ามันก็อยากแคบ บ่มีหม่องจอดรถจักหน่อยนะ ก็เลยเพิ่นก็เลยหาหม่องจอดรถให้ทางนอกครับ ครับ พรุ่งนี้ทำการแสดงครับ ส่วนวันนี้จะมีเหตุการณ์อะไรแล้วจะรายงานให้ฟังใหม่ให้ดูใหม่นะพี่น้องเด้อ <laughs> นี่นะครับ บรรยากาศตอนประมาณ 3 โมง เกือบจะ 4 โมงแล้วพี่น้องตอนนี้ครับ นะครับ วันนี้เป็นงานฉลองพัดยศของอันนั้น มีรถแห่มาพร้อมนะครับพี่น้อง มีรถแห่พร้อมครับ มื้อนี้ อ้าว สำหรับความเคลื่อนไหวของมื้อนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ เดี๋ยววันตอนแลงค่ำมามีเหตุการณ์จั่งใดจั่งสิถ่ายทอดให้เบิ่งใหม่นะครับเด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายครับ ที่เข้ามารับชม ติดตามรับชม ให้กำลังใจลุงตู่ อย่าลืมนะครับพี่น้อง คอมเมนต์เข้ามาบอกกันเด้อว่าเฮ็ดคลิปเฮ็ดจั่งใดจั่งใดจั่งใด จะได้ฮู้นะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สำบายดีสู่ผู้สู่คนครับ ร่ำๆรวยๆ ตลอดปี โชคดีตลอดไปครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ